คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
กลางฟังโขง Come on bro ตอนที่ 14 เวลาที่มีกัน แกรกเสียงลูกบิดพร้อมกับประตูห้องน้ำถูกดันให้เปิดออก เมื่อเจ้าของร่างสูงโปร่งอาบน้ำเสร็จแล้ว ริมโขงเดินออกจากห้องน้ำด้วยกางเกงบ็อกเซอร์ตัวสั้นเพียงตัวเดียวด้วยความเคยชิน ส่วนบนเขาก็มีเพียงผ้าเช็ดตัวผืนเล็กพาดบ่าเอาไว้ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5แล้ว ริมโขงเดินกลับห้องมาเมื่อตอนตี 4กว่าๆเขารอดูพนักงานปิดร้านให้เรียบร้อย จึงค่อยเดินกลับห้องมา ชีวิตของริมโขงเป็นแบบนี้ในทุกๆวัน วนอยู่ในลูปเดิมๆ ซ้ำซากไม่เคยเปลี่ยน แม้ตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่เพียงลำพังคนเดียวเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก็ใช่ว่าการมีอีกคนเข้ามา จะเปลี่ยนวิถีความเป็นตัวเขาเองไปได้ เจ้าของรอยสักบนต้นคอเดินตรงไปยังตู้เสื้อผ้า เพื่อหยิบเอาเสื้อกล้ามสีเขียวอ่อนมาสวม เขาแวะไปทาครีมกลางคืน แม้มันจะใกล้เช้าแล้วก่อนเข้านอน เพราะเวลาของเขากับดวงอาทิตย์มันสวนทางกันเสมอ กลางคืนทาครีมบำรุงกันแดด กลางวันทาครีมกลางคืนก่อนนอน ขนาดแค่เรื่องทาครีมเขาก็ยังสับสนในชีวิตเลย แล้วเรื่องที่คนนอนหลับอยู่บนที่นอนถามกันเมื่ออาทิตย์ก่อน เขาจะไม่สับสน งุนงง สงสัย ใคร่คิดได้ยังไงกัน ตอนนี้เราสองคนเป็นอะไรกันเหรอครับเฮีย ถามมาได้ ไม่สงสารคนไม่ประสากับเรื่องนี้บ้างเลยนะ คำถามนี้ติดอยู่ในใจริมโขงมาตลอด1 สัปดาห์ เขาคิดซ้ำไปซ้ำมาทุกครั้งที่มีเวลาว่าง มันไม่เหมือนโจทย์เลขที่สามารถหาสูตรมาคำนวณได้ โจทย์ฟิสิกส์ เคมี หรือแม้แต่วิชาภาษาและวัฒนธรรมก็ไม่ใช่ ริมโขงคิดว่ามันยากกว่านั้นมาก ให้ถามอาจารย์สมชายก็คงตอบไม่ได้ เพราะคำถามที่คนกลางถาม มันเป็นคำถามที่ต้องใช้ความรู้สึก ซึ่งปัญหาใหญ่สุดก็คือความรู้สึกที่พูดมา ริมโขงไม่เคยเป็นมาก่อน แต่เขาแน่ใจว่าไม่ใช่แค่พี่น้องแน่ๆ พี่น้องมั่นเมื่อเขาเอากันอะวันนั้นในห้องน้ำที่เด็กมันถามเขา ริมโขงก็ทำแค่หันไปมองส่งสายตาว่างเปล่าปะปนกับสับสนงงใจไปให้ เขาไม่รู้ว่าจะตอบอะไรกลับไป คำว่าไม่รู้ก็คงไม่เหมาะที่จะบอกแทนความรู้สึกกันได้ ไม่ต้องรีบตอบหรอกครับเฮีย กลางเข้าใจว่าหลายอย่างมันรวดเร็วเกินไป จนเฮียโขงของกลางตั้งรับไม่ทัน ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวน ว่าคนกลางคนนี้มีค่ากับหัวใจและความรู้สึกของเฮียโขงคนนี้ มากพอที่จะยิ้มให้เมื่อมีความสุข มากพอที่จะร้องไห้ให้เพียงแค่เรื่องไร้สาระไหม ฟังคำพูดที่คนกลางบอกกับเขาจบ ริมโขงก็พยักหน้ารับและรู้สึกสบายใจขึ้น อย่างน้อยอีกคนก็ไม่เร่งรัดให้เขาตอบในเวลาเพียงสั้นๆ เพราะมันอาจจะไม่ใช่ความรู้สึกจริงๆ จากใจหากตอบออกไปในตอนนั้น มึงรอหน่อยนะ กูมั่นใจเมื่อไหร่จะบอกกับมึงเอง โอเค ครับ กลางรอได้เสมอ คนกลางตอบรับด้วยรอยยิ้มสดใส แล้วกอดกระชับตัวเขาเอาไว้จนแน่น ความอบอุ่นจากแผ่นอกหนาของอีกคน ริมโขงยังจำได้ดี แม้สายน้ำจากฝักบัวจะเย็นฉ่ำ แต่เขากลับไม่รู้สึกเหน็บหนาวเลย ริมโขงก้าวเท้ายาวๆเดินไปขึ้นเตียง แต่เวลาค้างคาวอย่างเขาเข้านอนแล้ว ในขณะที่คนเด็กกว่าก็ใกล้ได้เวลาตื่นไปเรียน เวลาของเราสลับกันแบบนี้เกือบทุกวัน ตื่นแล้วเหรอ แขนแข็งแรงของคนเด็กกว่า สอดเข้าใต้ท้ายทอยเขา อีกข้างโอบกระชับ แล้วรั้งตัวริมโขงเข้าไปกอดเอาไว้ เสียงตอบรับแหบพร่าชิดริมหู ยังครับวันนี้มีเรียนบ่าย ก่อนเจ้าตัวจะพรมจูบขมับ จูบหู จูบแก้มเข้าไปหลายที ริมโขงไม่ได้หลบเลี่ยงใบหน้าหนี เขาเคยชินกับการโดนสัมผัสจากอีกคนแล้ว มันไม่ได้เยอะมากเหมือนตอนที่แกล้งหยอกกัน จนเขาจะกระจี้หรือบางทีก็รำคาญ ถ้าเป็นในเวลาแบบนั้น ริมโขงก็จะยกมือฟาดหน้าเด็กมันไปเต็มแรง นอนกันครับ เขาตอบรับคำของคนกลาง เมื่อคืนเด็กมันอยู่ช่วยเขาจนเกือบตีหนึ่ง กว่าจะยอมกลับก็โดนเขาไล่แล้วไล่อีก ไปนั่งหลับคอพับคออ่อนอยู่บนโซฟาในห้องทำงานเขาอยู่ได้ คนกลางจะเข้ามาช่วยงานริมโขง หลังจากกลับมหาวิทยาลัย ช่วงนี้เริ่มแข่งกีฬาเฟชชี่กันแล้ว บางวันเด็กมันก็กลับ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม จากนั้นก็อาบน้ำแต่งตัว แล้วเข้ามานั่งทำการบ้านในห้องทำงานของเขาบนชั้นสองหลังร้านเหล้า แรกๆริมโขงก็บ่นอยู่บ้าง เพราะบางทีพนักงานอยากจะมาคุยงานกับเขา แต่ก็ไม่กล้าพูด เพราะเห็นว่าอีกคนนั่งอยู่ด้วย แต่มาช่วงหลังเขาก็ปล่อยเบอร์มันไป ถ้าหากมีเรื่องสำคัญจริงๆ ก็ค่อยบอกให้คนกลางออกไปรอข้างนอกก่อน ช่วงนี้เรียกได้ว่าเราสองคนใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น ริมโขงกำลังเปิดใจรับเด็กมันเข้ามาในชีวิต รวมไปถึงหัวใจของเขา ประตูความรู้สึกที่ไม่เคยเปิดใช้จนสนิมกรอบแม่กุญแจ และปลวก เริ่มจะแดกขอบประตู ตอนนี้แง้มออกมาจนเท้าตัวของเด็กโคงที่นอนหายใจรดต้นคอเขาแล้ว เจ้าของห้องขยับหมุนตัวเข้าหาอกอุ่น ซบซุกหน้าสูดดมกลิ่นกาย คุ้นเคยของคนเด็กกว่า คนกลางกดปลายจมูกลงบนหน้าผากเขาอีกแล้ว ริมโขงเลยเงยหน้าส่งสายตาค้อนไปให้ อะไรครับ และเป็นจังหวะเดียวกันที่ดวงตาคู่หวานของคนเด็กมันก็ลืมขึ้นมามองเขาพอดี และเราเลยได้สบตากัน อีกคนทำตาใสซื่อ เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด แต่จะว่าไปมันก็ไม่ได้ผิดหรอกมั้งเพียงแค่ วุ่นวาย ใช่อีกคนวุ่นวายกับหน้าเขาเกินไป จะหอมให้เนื้อเขาหลุดติดปากติดจมูกมันไปเลยหรือยังไง ก็รักนี่ครับ ไม่เห็นเกี่ยวเลยไหมเนี่ย เกี่ยวสิรักจนปลาจะกลืนกิน หยุดเลย จะพากูอ้วกแต่เช้ากูขอร้อง ปากสั่งห้ามทั้งที่แก้มทั้งสองข้างร้อนเผา สายตาหวานเยิ้มที่น้องส่งมาให้ เล่นเอาหัวใจกระตุก ไม่ชินกับสายตาของน้องมาเลยสักนิด ทั้งเวลาที่ทำตาใสซื่อมองกันให้เขาใจอ่อน ทั้งเวลาที่ทำสายตาหวานเยิ้มเหมือนตอนนี้ก็พาให้หายใจหายคอลำบากแต่ที่ลำบากที่สุดก็เห็นทีจะเป็นแววตาเจ้าเล่ห์ที่หื่นกระหายเวลาโดนเด็กมันมองแบบนั้นเริ่มโขรู้สึกเหมือนจะละลายกลายเป็นจุบจุบโดนแดดไปเลย ส่วนแววตาที่ทำให้เขารู้สึกหมั่นไส้ที่สุดก็คงจะเป็นตอนที่อีกคนแกล้งงอน ทำแก้มป่อง มองเข้าตาประหลับประเหลือกแบบนั้นอ่ะหน้าถีบสุดๆไม่ใช่แค่หน้านะเขาถีบมาแล้วอย่างจริงจัง ริมโขงไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคนเราจะสามารถทำสายตาได้เยอะแยะมากมายได้ขนาดนี้ เพราะแค่ที่ว่ามาทั้งหมดนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ที่อีกคนทำอยู่บ่อยๆเท่านั้นนะ ยังไม่นับแววตากวนตีนตลก และบ้าบอคอแตกของมันอีกหลายแบบเลย เอ้ยไอ้กลางกูจะนอน เฮียงับ ขอจิ้นแก้มหย่อย ทำเสียปัญญาอ่อนอีกแล้วไอ้เด็กหานี่ออกไป ริมโขงกลั้นยิ้มเอาไว้ไม่อยากให้คนนอนกอดกันได้ใจ ช่วงนี้คนกลางมันชอบทำเป็นพูดไม่ชัดเวลาอ้อนเขา ไม่รู้ไปติดใครที่ไหนมาแต่ริมโขงก็รู้สึกว่าเข้ากับเจ้าตัวดี หมายถึงความปัญญาอ่อนนะ ไม่ใช่พูดแล้วน่ารักจนเขาอยากจะยิ้มหรอก ไม่ใช่จริงๆนะเว้ย มาครับมาครับส่งแจ้มมาซะดีๆอย่าไอ้กลาง ไอ้หย่อยงำงำงำไอ้กลางไม่เอา คนโดนได้ริมฝีปากงับแก้มร้องโวยวายแต่ร่างกายไม่ได้ดิ้นหนี มือของเขาโอบกอดอีกคนเอาไว้แน่น หวังจะซุกหน้าเข้าอกเด็กมันหนีที่โดยรังควานแต่ก็หนีไม่พ้นหรอก อีกคนใช้มือรั้งปลายคางเขาไว้ให้เชิดขึ้น แล้วก้มลงมาเม้มริมฝีปากลงบนแก้มเขาหลายครั้ง ไม่รู้ว่ามันคิดว่ากำลังแดกซาลาเปาอยู่หรือเปล่า แก้มยาอร่อยให้อยู่เลย ไอสัตว์นี่ ปากย้าย ปากร้าย เดี๋ยวก็โดนกินปากด้วยหรอก คนโดนเข้าด่าก็ใช่ว่าจะสะทกสะท้าน เม้มแก้มเขาจนหนำใจแล้วก็ยิ้มกว้าง อย่างมีหน้าจะมาขู่จะกินปากกันอีก ริมโขงเลยต้องหุบปากฉับ แล้วซุกหน้าเข้าอกน้องมันหนีการรุกราน ตอนนี้หัวใจของริมโขงเต้นแรงมาก ใบหน้าของเขาเหยร้อนไปหมด อีกคนทำให้เขารู้สึกเก้อเขินอีกแล้ว ที่บอกว่าชิน เมื่อกี้ขอคืนคำเถอะ ไม่เลย ไม่เคยจะชินสักที ฝันดีนะครับเฮียขอของคนกลาง มึงจะลุกแล้วเหรอ ไม่ครับ กลางจะนอนกับเฮีย ใกล้ออกไปเรียนค่อยลุก ไม่หิวข้าวหรือไง คนถามเหลือบสายตาขึ้นมองคนเด็กกว่า อีกคนก็เลยก้มหน้าลงมาจูบหน้าผากเขาอีกจนได้ ผมหิวแค่คุณนั่นแหละ โอ้ย มึงแม่ง เขาหลบสายตาหวานเย้ยของคนกลางด้วยการหลับตา ก้มหน้าซุกเข้ากับอกแน่นของเจ้าตัวเขานั่นแหละ แขนยาวของเขาที่โอบรอบตัวเด็กมันไว้กระชับให้แน่นขึ้น ตั้งใจจะซ่อนหน้าแดงๆของตัวเองเอาไว้ ทั้งที่หูเขาน่ะ แดงประจานตัวเองไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ที่รักคุณมาอร่อยจนผมอดใจไม่ไหวเลย เฮ้ย อิ๋วไอเด็กบ้ากูจะนอน คนที่ได้ชื่อว่าอร่อยโวยวายเสียงอู้อี้อยู่กับอกอุ่น หน้าซุกแนบแน่นยิ่งไปกว่าเดิม ริมโขงแอบงงใจตัวเองนิดหน่อย ที่เขาซุกหน้าเข้าหาคนที่ตัวเองเขินแทบจะหอยหนี คงเพราะคำคมที่ว่า ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เขาเลยทำแบบนี้ลงไปละมั้ง และหวังว่าเช้านี้เขาจะรอดปลอดภัย จากเจ้าของมือที่ลูบไล้แผ่นหลังใต้เสื้อกล้ามที่เขาใส่อยู่ไปได้ แม้จะรับรู้ได้ถึงแรงผลักจึ๊กๆ คล้ายโดนไม้สะกิดต้นขาอยู่สักพักใหญ่แล้ว ริมโขงบอกตัวเองว่า กูจะต้องรอด แต่โลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน เหมือนกับเนื้อเพลงของอ๊อฟปองศักดิ์ที่ร้องเอาไว้ว่า ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีอะไรแน่นอน ใจมันอ่อนแอแพ้ความรัก เพิ่งรู้ว่ารักในชีวิตจริงมันก็ยิ่งกว่าในนิยาย ทั้งที่ตอนนี้เป็นเวลานอน ริมโขงก็ยังไม่ได้นอนเลย สรุปง่ายๆคือไม่รอด โดนเด็กจับแดกจนหอบแหกๆไปเลย เฮ้ย พอแล้วไอ้กลางกูเหนื่อย รอบที่สองของเราสองคนเพิ่งจบลงไป ไอเด็กแรงควายมันก็เริ่มซุกไซเขาอีกแล้ว ริมโขงเลยต้องยกมือขึ้นดันไหล่กว้าง บอกออกไปทั้งที่ตาปิดเพราะลืมไม่ไหว เอออยากนอนง่วง โอเคครับ นอนนะ เดี๋ยวกำลังเช็ดตัวให้ อืมฮึอย่างดีที่เช้านี้อีกคนยอมใส่อุปกรณ์ป้องกัน ไม่งั้นเขาคงเลอะเทอะจนเด็กมันจับไปอาบน้ำควักไส้ควักพุงให้น้ำของมันในตัวของเขาออกจนเกลี้ยงอีก เรื่องนี้ริมโขงจะรู้ว่า เขาควรต้องขอบคุณมันไหม แต่คิดว่าคงไม่จำเป็น คนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนอนหลับไปหลังจากที่อีกคนเช็ดตัวให้ ความเหนื่อยผสมกับความง่วงนอนทำให้เขาไม่รู้ตัวแม้แต่ตอนที่คนกลางออกไปเรียน อย่าว่าแต่รู้สึกตัวเลย แม้แต่ฝันก็ยังไม่สามารถเข้ามาวุ่นวายการนอนหลับของเขาได้ ริมโขงเชื่อสนิทใจเลยว่า ออกกำลังกายก่อนนอนจะหลับสบาย หลับสบายที่คล้ายกับซ้อมตายเลยเถอะไอ้บ้าเอ้ย ติดตีดติดตีดติดตีดเสียงนาฬิกาปลุกยังดังชัดเจน ตรงตามเวลาที่ริมโขงตั้งเอาไว้ เจ้าของดวงตาคู่คมค่อยๆปลือตาตื่น ความรู้สึกแรกเมื่อตื่นขึ้นมาในวันนี้ ก็ไม่ต่างจากวันไหนๆที่ร่วมทำกิจกรรมเข้าจังหวะกับไอ้คนกลางเลย เคล็ดเอวจะต้องส่งมือไปนวดคลึง คนปวดเอวขมวดคิ้วยุ่งด้วยความหงุดหงิดใจ เขากำลังคิดว่าจะทำยังไงกับไอ้เด็กโขงตัวที่ไปเรียนยังไม่กลับมาดี ช่วงนี้อีกคนทำกิจกรรมกับเขาบ่อยเหลือเกิน ถ้าเขาท้องได้รับรองเลยว่าตอนนี้คงเกิดการปฏิสนธิในมดลูกไปแล้ว โอ้ยเจ็บเอวยังไม่หายความเจ็บก้นก็เข้ามาแทรกอีก ริมโขงก็ดันตัวลุกขึ้นนั่ง ไม่รู้เลยว่าเขาควรเลือกเจ็บอะไรก่อนดี แต่ที่แน่ๆก็คือ ไอ้คนกลางจะต้องโดนเขาตบหัวทิ่มแน่วันนี้ ข้อหาอะไรไม่ต้องคิดเยอะก็แค่หมั่นไส้ คิดด่าผัวเด็กในใจเป็นสารพัดตามเท้าที่ก้าวเดิน ร่างกายสูงโปร่งมีรอยลักสีหวานเด่นชัดที่ล่าไหล นี่ยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้าก็มองเห็นอีก 2-3 จุดแถวอกและต้นขา ไม่อยากจะคิดเลยว่า ถอดเสื้อผ้าออกมาเขาจะกลายเป็นวัวนมสีชมพูเลยไหมเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย ลายพร้อยเลยกู ผิดจากความคิดเขาที่ไหนล่ะ ไอ้เด็กเปรตคนกลางเล่นดูดเนื้อเขาจนเป็นจ้ำแดงบ้าง ชมพูบ้าง เต็มตัวไปหมด มันน่าโมโห แต่ปากดันยิ้มกว้าง เป็นบ้าเป็นบออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มึงจะทำรอยทำไมเยอะแยะวะเนี่ย แค่คิดถึงคำที่เคยบ่นอีกคนเมื่อครั้งก่อน ริมโขงก็รู้สึกใบหน้าเห่อร้อนขึ้นมาซะงั้น ไม่ทำไมนี่ครับ กวนตีนกูหรือไง เปล่านะครับเฮีย อีกคนทำตาใสซื่อ แต่มุมปากกระตุกยิ้มจนเข้าหมั่นไส้ ต้องยกมือไปตบหัวมันหนึ่งที ดูดิ ตัวกูแม่งลายเป็นตุ๊กแกแล้วไอสัตว์ ใครเห็นอายตายห่าอะไรไหมเนี่ย อายทำไมครับ เขาไม่ได้ตอบกลับ ทำแค่ตวัดหางตาไปมองค้อนคนที่ยืนอยู่หน้าตู้กระจกด้วยกัน เมื่อเห็นริมโขงทำหน้าไม่พอใจแบบนั้น อีกคนเลยขยับไปยืนซ้อนหลัง แล้วใช้มือโอบเอวเข้าไว้หลวมๆ ก็จะจับจ้องหน้ากันผ่านกระจกบานใหญ่ตรงหน้า ดวงตาคู่สวยของน้องหวานเชื่อมสะกดดวงตาดุของเขาไม่ให้ขยับเขยื้อนไปไหน ริมโขงคนโดนเด็กตกแบบไม่รู้ตัวยืนนิ่งค้าง ปล่อยลั่นไหลเปลือยให้อีกคนก้มลงไปขบกัดจนเจ็บจี๊ด ไอสัตว์กลาง กูพูดไม่ฟังได้ยังไงไอ้เหี้ย ก็กลางหัวของกลางนี่ หวงหาอะไรนักหนาไอ้เหี้ยนี่ หวงเฮียโขงนักหนาเนี่ยเหรอครับ หวงเมียตัวเองผิดด้วยหรือยังไง คนพูดจับตัวริมโขงให้หันไปเผชิญหน้า ใบหน้าหวานใสอย่างเด็กวัย18เปลี่ยนเป็นจริงจัง อีกคนจ้องตาเขาด้วยแววตาที่บ่งบอกว่าคำที่จะพูดต่อจากนี้ไม่ใช่คำล้อเล่น มีผัวแล้ว อันนี้คือความหมายที่กลางทำไว้บนตัวเฮีย แต่ขอประทานโทษเถอะคำที่พูดออกมามันใช่เรื่องที่มึงจะต้องจริงจังขนาดนี้ไหม ริมโขงสงสัยมาก ไอเด็กเว้น แค่นี้แหละ ที่ริมโขงทำได้หลังจากเขินจนหน้าไหม้กับคำว่า มีผัวแล้วของคนกลางแทนที่เขาจะโกรธแล้วทุบไอเด็กโขงไปสักทีสองที แต่กลายเป็นอมยิ้มจนแก้มปวดไปหมดเลยตอนนั้น เฮ้ยจะถ่วงอะไรกูนักหนาฮะ ริมโขงยืนพูดกับตัวเองในกระจกเงา สำรวจหน้าตาตัวเองแล้วก็เข้าใจว่า หล่อมาก ริมฝีปากบางยกยิ้มขึ้นไม่หุบ เขาไม่รู้ว่าอาการแบบนี้มันคืออะไร รู้แต่ว่า มันก็ทำให้มีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ดี หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ ริมโขงก็เดินออกจากห้อง เวลาในตอนนี้ร้านใกล้จะเปิดแล้ว ริมโขงเดินตรงไปสำรวจที่หน้าร้านก่อน ตั้งใจดูความเรียบร้อยให้แน่ใจด้วยตัวเอง ก่อนจะแวะเข้าไปในห้องครัว คุณโขงสวัสดีค่ะ สวัสดีครับป้าแดง เขายกมือไหว้แม่ครัวคนเก่าแก่ของร้าน ป้าแดง เป็นน้องสาวของป้าส้มที่ทำงานกะเช้าในร้านอาหาร ทั้งสองคนสลับกันบ้างบางครั้ง อันนี้เขาก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการร้านเป็นคนดูแล เพราะไม่ว่าใครจะเข้างานกะไหน อาหารก็ออกมารสชาติดีเหมือนกัน คุณจะรับอะไรหรือเปล่าคะ อาหารของคุณโขงป้าให้เด็กยกขึ้นไปให้บนห้องแล้วนะคะ ไม่ครับ ผมแค่แวะเข้ามาทักทายเท่านั้น มาดูด้วยว่าขาดเหลืออะไรกันหรือเปล่า ทางนี้ไม่มีอะไรขาดเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ป้า confirm แหมป้า confirm ซะด้วยวัยรุ่นเหลือเกินนะ ผู้ช่วยแม่ครัวเอ่ยแซวป้าแดง ที่ทำท่าทางประกอบคำพูดจนริมโขงยิ้มชอบใจ คุณโขงไม่ต้องห่วงหรอกนะคะ ของขาดที่ป้าแดงบ่นจนร้านปิดเนี่ย ไม่มีใครกล้าปล่อยให้ขาดหรอกหนวกหู เฮ้ตั้งเด็กคนนี้นี่ คุณโขงเข้าใจป้าผิดกันพอดี เฮ้ย หนูพูดเรื่องจริงนะ คุณเขาไม่เข้าใจผิดหรอกใช่ไหมคะ
ริมโขงส่งยิ้มไปให้ทั้งสองคนเป็นคำตอบ เลยทำให้สองสาวต่างวัยเขินเจ้านายคนหล่อกันยกใหญ่ ผมไปดีกว่า ยืนของทางคนทำงานนานแล้ว
มาบ่อยๆนะคะ คุณโขง พวกเราจะได้มีแรงทำงานเยอะ เฮ้ยนางนี่ เดี๋ยวก็โดนคุณกลางตีหัวแตกหรอก เออ จริงด้วยหนูลืมไปเลย
เด็กสาวทำสีหน้าประหลาด จนริมโขงรู้สึกฉงนสงสัย คุณโขงอย่าไปบอกคุณกลางนะคะว่าหนูแซวคุณน่ะ ทำไมล่ะเจี๊ยบ
ห้ามจีบคุณโขงไม่งั้นจะเอาไปถ่วงน้ำ
<laughs> ริมโขงหัวเราะออกมาเสียงดังลั่นห้องครัว เลยทำให้แม่ครัวทั้งสองคนขำตามไปด้วย ไอ้คนกลางนี่มันแสบเหลือเชื่อจริงๆ ห่วงเขาแม้กระทั่งพนักงานในร้าน แล้วมีคนโดนจับไปถ่วงบ้างหรือยังเนี่ย เขาถามหยอกทั้งสองคนไปเล่นๆ แต่กลับต้องประหลาดใจอีกครั้ง เมื่อเจี๊ยบพยักหน้าหงึกงัก
มีค่ะ
ฮะใครอะ
ไอ้เจี๊ยบอย่าพูด อะไรกันครับป้าแดง ตกลงคนกลางทำอะไรเนี่ยฮะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณโขงนางเจี๊ยบมันพูดเรื่อยเปื่อย ป้าแดงตอบกลับออกมาแบบนั้น แต่ก็หันหน้าหลบสายตาเขา ริมโขงกำลังคิดว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลจริงๆแน่ๆ พูดมาเจี๊ยบ เขาเลยมองจ้องหญิงสาวตรงหน้า กดดันด้วยสายตาคู่คมให้อีกคนยอมบอกกัน คือคุณโขงจำแมวตัวสีขาวที่วิ่งอยู่ในร้านได้ไหมคะ เขาพยักหน้ารับคำถามของเจี๊ยบ เมื่อวันก่อนคุณโขงไปจับมันมาอุ้มมากอดใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ นึกก่อนแป๊บ เขานึกถึงแมวตัวอ้วนกลมที่ไม่ได้เลี้ยงเอาไว้ แต่มันแอบมาอยู่ในร้านเขาตั้งแต่เดือนก่อน ก็คงใช่ละ แล้วทำไมเหรอ คุณกลางแกเห็นนะคะ อ่ะฮะ เห็นแล้ว แล้วไงอ่ะ แค่อุ้มแมวแปลกตรงไหนวะ ริมโขงยังไม่เข้าใจที่หญิงสาวตรงหน้าพูดเท่าไหร่ แต่ในใจเริ่มคิดไปในทางที่ไม่ดีแล้ว วันนี้ยิ่งไม่เห็นเจ้าแมวอ้วนตัวสีขาวด้วยสิ จะ อย่าบอกนะว่า ใช่ค่ะ ฮะ จริงเหรอเจี๊ยบ จริงค่ะ แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนเนี่ย ริมโขงใจหายวาบ เมื่อเจี๊ยบตอบรับเขาด้วยใบหน้าไม่สู้ดี เขาไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าไอเด็กเปรตคนกลางมาใจร้ายได้ขนาดนี้ กับแมวมันก็ยังไม่เว้นเหรอวะเนี่ย เด็กนี่มันจะมากไปแล้วนะ ด้านหลังร้านค่ะคุณโขง เฮ้ย พาฉันไปทีสิ ไปค่ะ ริมโขงเดินตามหลังเจี๊ยบมาด้วยใจหวั่นๆ กลัวว่าจะรับภาพที่เห็นไม่ไหว เขาลองคิดสภาพแมวตัวกลม ที่โดนไอเด็กคนกลางจับถ่วงน้ำแล้วก็ใจหาย สงสารแมวจนน้ำตาจะไหลแล้ว ทำไมถึงใจยักษ์ใจมาในขนาดนี้วะ ถ้าหากว่าไหนเขาคุยกับเด็กในร้านแล้วมันเกิดไม่พอใจขึ้นมาเรา มันจะไม่จับเด็กไปฆ่าปาดคอเลยหรือไงกันอ่ะ แค่คิดหัวใจของริมโขงก็ปวดหน่วงแล้ว กลัวใจเด็กที่นอนกอดกันทุกคืน บางทีก็อาจจะโดนไอเด็กคนกลางมันฆ่าตายก่อนคนอื่นก็ได้ ใครจะไปรู้ แบบนอนหลับอยู่แล้วมันก็นึกบ้าลุกขึ้นมาบีบคอเขาอะไรแบบเนี้ย เอ้ยน่ากลัว อยู่ด้วยไม่ได้แล้ว นั่นค่ะ คุณโขงกระต่ายอยู่ตรงนั้น กระต่าย เขายังไม่ได้มองไปตามทางที่หญิงสาวชี้บอก เพราะสะดุดกับคำพูดของเธอเสียก่อน กระต่ายที่ไหนอะ ชื่อมันค่ะ คุณกลางเป็นคนตั้ง แมวชื่อกระต่าย ก่อนฆ่ามันจะมีอารมณ์ตั้งชื่อให้อีกแล้ววะเนี่ย ค่ะ เชียพยักหน้ายืนยันคำตอบมาให้เขา มันนอนอืดอยู่ตรงนั้นค่ะ ฟังคำบอกเล่าของอีกคน ริมโขงก็ยิ่งไม่กล้าหันไปมอง ถึงขนาดนอนอืดแล้วทำไมไม่มีใครทำอะไรสักอย่าง เฮ้ย แมวตายแล้วทำไมไม่เอาไปฝังอ่ะ ใครตายนะคะ ไอ้กระต่ายอ่ะ กระต่ายที่ไหนตายคะคุณโขง เจี๊ยบทำหน้างงกับคำพูดที่เขาพูด ริมโขงเองก็สับสนไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะเรียกว่าแมวอะไรดีไอ้คนตั้งมันคิดหาเหวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เสือกตั้งชื่อแมวว่ากระต่ายเดือดร้อนกูงงไปด้วยเลยไหมล่ะ ผมหมายถึงแมว อ๋อไอ้กระต่ายว่าแต่มันตายแล้วเหรอคะ เอ้าริมโขงขมวดคิ้วจนตอนนี้ขนคิ้วน่าจะพันกันยุ่งหมดแล้ว ก็ไหนว่ามันนอนอืดไงอ่ะ ก็จริงนี่คะนอนอืดตัวกลมเลยด้วยคุณโขงดูสิมันจ้องคุณใหญ่แล้ว จ้องเหรอ ตายแล้วจ้องได้ด้วยเหรอวะ เฮี้ยนเกินไปแล้วไอ้บ้าเอ้ยค่ะว่าไงไอ้กระต่ายน้อยจะอ้อนอะไรคุณโขงอีกเดี๋ยวก็โดนคุณกลางเล่นงานอีกหรอก เมียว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  เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เสียงแมวเรียกให้ริมโขงหันไปมอง แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นสยองยิ่งกว่าแมวนอนอืดตายซะอีก แมวไงคะแต่โดนจับแต่งหน้าฝีมือคุณกลางเลยก็สภาพสีกลมๆที่เจี๊ยบเรียกว่าแมว ตอนนี้เหมือนหมีแพนด้าอดนอนซะมากกว่า ริมโขงจำได้ว่าแมวตัวนี้สีขาวล้วนไม่มีสีดำปะปนเหมือนในตอนนี้ ดวงตาคู่กลมสีเหลืองอ่อนของเจ้าแมวที่ชื่อว่ากระต่าย ไม่ขาวสะอาดเหมือนเดิมแล้วเพราะไอเด็กเปรตมันทารอบดวงตามันเป็นสีดำคล้ายคนนอนน้อย ไม่รู้แม่งคิดได้ยังไงกันน่ะ เฮ้ยปัญญาอ่อนจริงๆไอเด็กเวร คุณโขงว่าอะไรนะคะเปล่า ถ้าว่าก็ส่งเคราะห์จับมันอาบน้ำหน่อยเถอะเดี๋ยวแขกเห็นก็ตกใจกันหมดหรอก ได้ค่ะแต่เจี๊ยบจะรอดไหมคะเนี่ย หญิงสาวทำเสียงหวั่นๆเหมือนกลัวอะไรบางอย่างซึ่งริมโขงคิดว่าบางอย่างนั้นน่าจะชื่อว่าไอเด็กเปรตคนกลาง เดี๋ยวผมจัดการเอง สนเกินไม่ดูอายุตัวเองซะเลย ค่ะค่ะให้เจี๊ยบจัดการให้นะคะ ขอบคุณครับ เจ้าของร้านเดินออกจากหลังร้านเพื่อกลับขึ้นห้องทำงานด้วยความรู้สึกทั้งตลกทั้งเหนื่อยใจแต่ก็สบายใจ ที่รู้ความคิดไปไกลก่อนหน้านี้ของเขาไม่ได้เป็นจริง ไอเด็กคนกลางมันก็แค่เด็ก18ที่สมองมันเด็กอนุบาล3แม้ในเวลามันจะทำตัวเหมือนชายหนุ่มผู้มีภาวะความคิดสูงกว่าอายุก็เถอะ แต่โดยปกติแล้วก็คือมันปัญญาอ่อนมาก มากจนใจริมโขงรับไม่ไหว วันดีคืนดีก็แกล้งพูดไม่ชัด ผ่านไปอีกวันเรียกเขาริมโขงเหมือนเป็นเพื่อนกันเฉยเลย ริมโขงชักสงสัยแล้วว่าเขาได้ผัวเป็นคนบ้าหรือยังไงกันนะ เจ้าของร่างสูงโปร่งเดินเข้ามานั่งบนโซฟาตัวนุ่มบนโต๊ะกระจก มีอาหารที่อีกคนสั่งให้เขาก่อนไปเรียนเตรียมเอาไว้แล้ว วันนี้เป็นเมนูต้มยำปลากระพงกับไก่ผัดเผ็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นเมนูอาหารที่ริมโขงบ่นเมื่อวานว่าอยากจะทาน เจ้าของห้องทำงานหลังร้านเหล้าบนชั้นสอง นั่งมองกับข้าวตรงหน้าแต่ก็ยังไม่ยอมตักข้าวสักช้อน เพราะริมโขงเลือกที่จะล้วงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋ากางเกงออกมาก่อน จากนั้นก็ถ่ายภาพตรงหน้าแล้วกดส่งข้อความไปหาใครบางคน คนที่สั่งอาหารให้เขาเนี่ยแหละ เคคณิน send picture เคคณินจะกลับตอนไหนอะฮะ ข้อความของเขาถูกส่งไปอย่างที่ใจคิด เป็นคำถามที่อีกคนคิดว่าอีกคนก็ยังไม่ตอบกันในเวลานี้ เพราะเด็กมันคงจะซ้อมตีแบดอยู่ เห็นว่ามีแข่งรอบ8ทีมในวันพรุ่งนี้ เขาจะไปดูน้องมันแข่งด้วยนะ จนตัวเขาอ้อนวอนกันตั้งแต่แข่งชนะเมื่อรอบที่แล้ว ริมโขงที่คิดว่าไม่ได้เสียหายอะไร ถือว่าออกไปดูโลกภายนอก แล้วก็เยี่ยมเยียนมหาวิทยาลัยบ้างเท่านั้นเลย ไม่ได้อยากจะเชียร์หรือเปิดตัวอะไรทั้งนั้น ไม่ได้คิดเลยแม้แต่นิดเดียว เคชาเนน กลับตอนนี้เลยครับ เคคณิน เฮ้ย ทำไมกลับไวอะ ริมโขงแปลกใจนิดหน่อย ที่อีกคนตอบกลับมาทันที ที่ข้อความของเขาถูกส่งไป แต่ก็คิดว่าอาจจะตรงกับเวลาพักของเจ้าตัวเขาพอดี เคชานิน คิดถึงครับ เคคณิน คนตีน เคชานิน จริงๆ โคตรคิดถึงเลย เคคณิน เออ คนที่พิมพ์ไปว่ารำคาญ โอบยิ้มให้กับข้อความบอกคิดถึงของคนปลายทาง ไม่เข้าใจว่าอีกคนจะหยอดอะไรนักหนา ไม่ว่าจะคำพูดหรือข้อความก็หยอดกันตลอด กูคนนะไม่ใช่หลุมขนมครก เคคณิน รีบมาจะรอกินข้าว เคชานิน ครับคุณภรรยา เฮ้ย ไอ้นี่ คนโดนเรียกภรรยาหน้าร้อนเผาอีกแล้ว เขาบ่นให้คนอย่างไม่จริงจังนัก ก็จะวางโทรศัพท์ลงข้างตัว นั่งมองจานอาหารตรงหน้า เพื่อรอคนที่บอกว่าจะกลับมาทานข้าวด้วยกัน แอบรู้สึกดีที่วันนี้ ไม่ต้องนั่งทานข้าวคนเดียวสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ คือไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ขออภัยจริง ๆ ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio